เดี๋ยววันนี้นะผมจะพามาดูรถมือสองนะครับผมดูยังไงครับผมว่าซื้อรถมือสองหลายคนเนี่ยผมว่ายังไม่เคยเห็นว่ารถมือสองเนี่ยเวลาแกะออกมาแล้วเนี่ยดูว่ารถไม่เคยจมน้ำหรือพลิกคว่ำชนหนักมายังไงนะผมเดี๋ยวนี้เราไปดูกันนะผมนี่จะเป็นซิลิโคนนะผม ที่มาจากโรงงาน จะต้อง ยิงเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับผม เหมือนกันตั้งแต่ต้นจนปลาย จะไม่มีขยักขยอนะผมหรือขยึกขยึกขยึกนะครับผมฝากระโปรงต้องไม่มีการขยับ อาจจะมีบ้างแต่น็อตไม่ขยับนะภาษาภาษาช่างเขาเรียกกัน ด้านข้างน็อตจะไม่ขยับเลยนะผม สังเกตดูน็อตได้เครื่องยนต์ น็อตทุกตัวจะต้องใหม่ จะไม่มีการแกะห้องโดยสารนะหลายคนเนี่ยซื้อรถมือสองเนี่ยยังไม่เคยเห็นไม่รู้ว่า ห้องโดยสารเนี่ยเวลาชนหนักมาเนี่ยหรือพลิกคว่ำมาเนี่ยจะดูยังไงหรือจมน้ำมาเนี่ยจะดูไง อันนี้เขาเรียกว่าเม็ดสปอตนะหรือภาษารถยนต์เรียกว่าเม็ดอาร์คนะครับผม จะต้องสวย ส่วนภายในนะบางคนไม่เคยเห็นเกิดว่ารถจมน้ำมานะครับแผ่นซับเสียงตรงนี้นะครับผม จะต้องมีรอยน้ำรอยเหมือน เหมือนผ้าชุบน้ำอะครับ น็อตด้านในเนี่ยจะ ใหม่ ใส สวย ทุกตัวนะ จะไม่มีขุ่น ถ้ารถที่ขุ่นมาตรงนี้มีน้ำมาให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะครับว่า คันนี้น่าจะผ่านการจมน้ำมา ย้ายมาดูอีกฝั่งนะครับน็อตทุกตัวเนี่ยสังเกตได้เลยจะใส ใหม่ แวววับนะครับผม ซื้อรถมือสอง จะดูว่าปีหนึ่งเจ็ดแท้หรือไม่แท้ให้ดูที่ นี่เลยครับ อ่ารถปีหนึ่งเจ็ดแท้นะครับผมจะอยู่ที่สายเบลต์ ถามว่าทำไมเราถึงจะต้องแกะมากมายอะไรขนาดนี้นะครับผมหนึ่งเลยเนี่ยผมก็จะกล้าพูดกับลูกค้าได้เต็มปากเลยว่า รถผมไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาแน่นอน